สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อมนครับ
ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพุ่น channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับ
เป็นรอบปีใหม่แล้วได้คุณพ่อ
อืม
คุณพ่อฝันเมื่อใดนอนี่นอ
พันขึ้นว่าน
ขึ้นบ้านเนาะค่ะ
อืม
คุณพ่อฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
วันไปเก็บเห็ดแต่พ่อกันน่ะสาวคนนั้นมันก็ควักมือมาหนีมาหนีนะ
อืม
อ่านานนะ
เป็นผู้สาวบ่
สาวคนนั้นมันว่ามาหนีมาหนีมาหนีนะไปยังมาบ่จะเฮ็ดบอกนะ
อืม
คันเฮ็ดสิบอกเลขนะ
อืมเพิ่นว่า
โอ้
เฮ็ดนั่นนะ
ข่าวแท้คุณพ่อฝันฝันดีแล้วเนาะแนวนี้เนาะ
เรียกเลข บอกเลขขึ้นนะ
ค่ะ
อืมครับ
เฮ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดก็เฮ็ดเท่านั้นตัว
อืม
อันผู้เพิ่นมานำนั้นสิบ่มาจอบเบิ่งบ่
อืม
ว่านะบ่ปานเฮาไปดีบ่เฮาไปหาเนี่ยดีอยู่อุ้มไม้พุ่นน่ะ
อืมค่ะ
เออมันก็จับแขน จับแขนพอจับไปดีในอุ้มไม้
ค่ะ
เฮ็ดมัน
ได้เฮ็ดบ่คะนี่
เฮ็ดแล้วมันอันหมอนอนดอกพุ่นน่ะเอาเอาตะกนค่อยได้
อืมค่ะ
เออบ่ได้ตะกนนะ
ค่ะ
บ้านก็ได้เฮ็ดเฮ็ดบ้านนั้นน่ะอันสิบอกเลขก็สิเมื่อนะ
อืม
ค่าเฮ็ดให้
สิบอกเลขพร้อม
เออบอกเลขเฮ็ดแล้วบอกเลข
ค่ะ
บ้านนี้สิเมื่อได้เพิ่นน่ะสิบอกเลขก่อนบอกที่ตัวใดล่ะมันน่ะอันเสือเด้อเพิ่นว่ามันมีเลขตัวเก่าได้เพิ่นว่า
ในความฝันนั่นบ่
เออมันมีเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าได้เลขตัวเก่าเลขตัวเก่าบ่หนีเพิ่นว่า
อืม อืม
เออมันมันไปนำอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ไปนำอยู่มันบ่หนีดอกเพิ่นว่าเลขตัวเก่าเพิ่นว่าเก้าสี่สองเพิ่นว่า
เพิ่นบอกมาสามโตเลยบ่คะ
สามตัว เออเก้าสี่สองเด้อเพิ่นว่า
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมอืมมันบ่หนีเพิ่นว่า
ค่ะ
มันมามันมามันมาอยู่เพิ่นว่ามันบ่หนีมันหนีตัวหนึ่งมันมันมันมาตัวหนึ่งเก้าสี่สองเด้อเพิ่นว่า
อืม
มานี่อย่าลืมเด้อตัวล่างมันเพิ่นว่าตัวไหนเด้อว่าโอ้ย <coughs> สี่สิบเอ็ดเด้อ บักล่างมันเพิ่นว่า
สี่หนึ่ง อืม
อืมสี่สิบเอ็ดเด้อเพิ่นว่า เมื่อไรบาดเนี่ย เมื่อไผเมื่อมันเพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อก็ แดนดีเมื่อนะบาด
อืม
มานะ ยินเสียงยาย เท้าเท้า
อืม ในความฝัน
เท้าตาย เออ
ยายอยู่เรือนเอิ้นหาบ่คะ
เออ เออไปไปนำกัน
โอ้ ไปเก็บเห็ดนำกันกับยาย
เออยายเท้าเท้านะโอ้ย ก็ลี่ไปลี่น้ำอุ้มไปอุ้มตอกไป
อืม ค่ะ
แล่นนะแล่นเสด็จไปเลย
อืม
ย่านเราเห็นย่านเราหาย
โอ้
เฮ็ดบ่เฮ็ดว่าบ่บ่ว่าให้เฮ็ดทั้งก้นมันว่า
อืม
มันบ่เฮ็ดทั้งหน้านะเฮ็ดทั้งก้นเขานี่
อืม คุณพ่อก็ฝัน ลามกเนาะค่ะคุณพ่อ อันนี้เขาเอิ้นว่าฝันลามกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอ เอ เอ
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อ เพราะว่ามันเป็นแค่ความฝันเนาะค่ะ ค่ะ มันจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
นั่นแล้วมันยายอื่นก็เลยอันนั้นแล่นดีไปก็เลยเสด็จไปที่
ก็เลยหูเมื่อเนาะค่ะ
ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ
นะนี่นะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะ
เออ
ครับ
ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนวานเนาะค่ะ เพิ่นว่าคืนวันที่เท่าใดเนาะบ่าวทองพูน
คืนว่านนี่แม่นบ่ครับ
ขึ้นบ้านนะ
ค่ะ
โอ้คืนว่านนี่
มันขึ้นว่านนะว่ามันเพิ่งคืน
คืนวันที่คืนวันที่สามบ่ครับวันที่สามวันพุธเนาะครับเนาะวันที่สามถ้าบ่ว่านนี่
ขึ้นว่าน เออวันพุธ
วันที่สามวันพุธครับผม
พุธ
ค่ะ เป็นวันพุธวันที่สามเนาะคุณพ่อเพิ่นฝันค่ะ
วันพระพร้อมได้อครับเมื่อคืนนี่คืนว่านนี่แม่นบ่ครับ
เป็นวันศีลน้อยค่ะ
มันศีลหน่อยครับ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ฝันแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อมนเบิดสุผู้สุคนค่ะ
ครับ
และตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ได้มาเนาะค่ะ ตัวเลขที่ผู้หญิงคนนั้นบอกก็คือเก้าสี่สองคุณพ่อว่าเลขสามโตวเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ว่า มันมีล่างนำเพิ่นว่าเนาะคุณพ่อแม่นบ่
อืม
มันมีล่างล่างนี่เพิ่นให้มาสี่หนึ่งเพิ่นว่าค่ะสี่สิบเอ็ดเพิ่นว่าค่ะสี่หนึ่งเนาะค่ะ
อืม
ล่างให้มาสี่หนึ่งบนให้มาเก้าสี่สองค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีจากความฝันก็สามารถตีได้เนาะค่ะ อายุของคุณพ่อจักปีเนาะ
หกสิบสาม
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เนาะค่ะ
หกสิบสาม หกสิบสาม
หก
หก
อย่าง
สิบสามอย่าง
สิบสามอย่างหกสิบสี่
อย่างหกสิบสี่
หกสิบสาม
เทื่อ เอฟ ซีเพิ่นถามเนาะค่ะว่าอายุคุณพ่อจักปีเนาะค่ะ
นะ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันแนวนี้อาจสิเกี่ยวกับอายุเพิ่นนำก็ได้ค่ะ
หก หกสิบสามอย่างกับหกสิบสี่
ค่ะ ถ้าสิตีเอาจากความฝันก็ตีได้เนาะค่ะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันค่ะเพราะว่า คุณพ่อเพิ่นฝัน ไปในทางเขาเอิ้นว่าฝันลามกค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าตัวเลขนั้นได้มาแล้วค่ะเพราะว่าผู้หญิงเป็นคนบอกเนาะค่ะผู้หญิงที่อยู่ในความฝันเป็นคนบอกค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
อ่าบ่มีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะที่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุขูสุคนเนาะในงวดนี้สิฮอดนี่ค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะค่ะขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะพ่อมนนี่เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันว่า
ขอบคุณข้อมูลครับ
เพิ่นได้เอากันกับผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอาก็เอาทั้งหลังเพิ่นว่าละผู้หญิงผู้นั้นเอาแล้วก็บอกเลขเพิ่นเทิงบนเทิงล่างเพิ่นว่าค่ะค่ะแล้วเลขบนที่ผู้หญิงบอกเนาะค่ะเป็นเก้าสี่สองเลขสามโตค่ะเก้าสี่สองเนาะค่ะผู้หญิงบอกเก้าสี่สองเลขสามโตค่ะ เสานี้ก็ตัดออกมาให้เนาะค่ะ เก้าสี่ สี่เก้าค่ะกลับนำค่ะเก้าสี่สี่เก้ากลับนำเนาะค่ะสี่สองสองสี่กลับนำค่ะสี่สองสองสี่กลับนำค่ะแล้วก็เก้าสองสองเก้าเนาะค่ะกลับนำค่ะส่วนสี่หนึ่ง เป็นเลขที่ผู้หญิงบอกเพิ่นบอกว่าลงลางเพิ่นว่าเนาะค่ะเป็นเลขลางพอมนเพิ่นว่าค่ะสี่หนึ่งสี่หนึ่งค่ะผู้หญิงบอกคือการเป็นเลขลางเพิ่นว่าค่ะค่ะกะกลับนำเป็นหนึ่งสี่นำเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อมนเบิดสุขูสุคนค่ะอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเด็กเก้ากับเด็กหกเป็นตัวเดียวกันค่ะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจากเก้าสี่สองอาจสิเป็นหกสี่สองก็ได้เนาะค่ะ จากเก้าสี่อาจสิเป็นหกสี่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมอาจสิกลับหัวได้เนาะค่ะจากเก้าสองอาจสิเป็นหกสองก็ได้เนาะค่ะแล้วก็เด็กหนึ่งค่ะเด็กหนึ่งนี่ที่ผู้หญิงบอกเนาะค่ะว่าสี่หนึ่งเด็กหนึ่งนี่อาจสิเป็นเจ็ดก็ได้ค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะอาจสิกลับหัวเป็นเจ็ดก็ได้ค่ะจากสี่หนึ่งอาจสิเป็นสี่เจ็ดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมสี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ได้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวนิ้งได้มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะเอาตัวที่เจ้าของมักเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ